นี่แน่ลูกประคำยาสกะ ตีธรรมดา ฟันสองฉับพอครับ อ้าว ลงหัวเดี๋ยวนี้แตกแล้วเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวไง ไปนู่นเลยฟืบครับยิงยาวว่าไงแชงลูกประคำยาสกะ โอ้โหแตกครับแชงคูส สวัสดีครับผมมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น บอนซาริโนคิสรุนะครับกำลังจะปรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับเรามา test ก่อนปรับนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนปรับก่อนนะ กับหลังปรับนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ตัวแม่งโคตรเท่เป็นตัวที่ผมโปรดมากเลยนะ อยากเล่นมากเลยนะ ซับร้อยหกสิบนะครับ เดี๋ยวดูดูในแท็กกันนะ ได้แค่สามเองเหรอวะ เอาใครโดลงมาด้วยปะวะ เดี๋ยวดูก่อนดิ อืม ถ้าเล่นก็ได้สักสี่ก็ยังจะดีนะแท็ก แต่ผมต้องการไคโดสิ เดี๋ยวเอาไปแทนฟึบ เอาได้สี่จริงว่ะ แต่ผมต้องเอาไคโดไปเล่นนะครับไม่งั้นช่างแม่งเหอะดีกว่ามั้ง อืม <laughs> คลิปหนักเลย เอาแชงขึ้นไป เอาไคโดมา โอเคสามเหมือนเดิมช่างแม่งอะเอื้อมดีกว่าครับ วันนี้จะเล่นให้ดูสักสักสองตัวนะ มีฟูจิโทระกับคิสรุนะครับ โอเคสามแท็กนี่แหละ work อะแค่นี้พอครับผม แต่เล่นแค่เดแค่ตัวกระตาพอนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ rank เอส เอส นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถ่วงทีมนะครับ ไปดูเกมแรกดีกว่าครับ มาครับผมบอนเซฮิโน่ครับตัวนี้ถ้าอยู่ในพื้นผิวที่เท่ากันเราสามารถ warp ไปได้เลยนะ skill ค่อนข้างที่จะ perfect นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ กระจกยาตา นี่ลงหัวครับ <laughs> เป็นไง โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ปรับนะครับเล่นไปเกรียนๆไว้ก่อนครับ โอเค เดินอ้อมมันขึ้นไปครับ <laughs> นี่ก็พ้นก็พ้น แล้วก็ไปยึดอุนติมา อุนตะ อืม มาจะอินหนู ชึบ เห็นมา โอ้โห อ่านทางง่ายๆครับ มาสิ มาสิ ชึบครับ เดินผ่านตัวไปเลยครับ หรือลองเขาเคาน์เตอร์นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนกระบวนท่าหนึ่งครับ เจ็บครับ ยังไม่ได้ปรับครับ ตอนนี้ตัว นี่แน่ลูกประคำยาสกะ เป็นไง โอ้โห โดดออกไปดีกว่าครับ <laughs> พยายามจะเล่นปวดนะครับอุโซโรจะตายนะครับ โอเค รอให้ลุกนะครับ เตะเข้าไปครับบล็อกเดียวครับ เรียบร้อยแตกเลยกู มาครับรีบเกิด โอ้โห ค่อนข้างที่จะไม่ work กู ผมถึงเล่นตาเดียวไง ไปนู่นเลยฟืบครับยิงยาว ว่าไงแชงลูกประคำยาสกะ โอ้โห แตกครับแชงคูส นี่ไม่ปรับยังแรงขนาดนี้มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห สุดยอด <laughs> กูมาชดนะ เออ มาไคโด มาครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องรีวิวแล้วไคโดครับ พึ่งไม่ได้ครับพลเรือเอก มันจะกากเกินไปนะอย่างว่าตัวเมื่อกี้โอ้โห มา นี่กะมึงมึงทำพลเรือเอกกูเหรอโดดลงไปหนีหนีโดดกลับขึ้นไปที่เดิมนี่เป็นไง <laughs> เล่นโคตรเกรียนนะครับโอ้โหแร็กนาร็อกโดดมั่วครับจังหวะนี้ แห่ไปทีโอ้โหล้มไปแล้วโอ้โหแตกแตกเกือบแตกแล้วน่ะ <laughs> โคตรขี้โกงเลยครับไคโดเรา ดึงไว้ครับตีธรรมดา ตีไปโอ้โหเรียบร้อยติดคริติดคริ <laughs> แร็กนาร็อกออนไลน์ตูมนี่นี่เป็นไงโอ้โหอย่าให้ออนไลน์ครับโคตรโหด ขอห้าธงไปสิโอ้โหไอ้ตัวนี้แม่งต่างกับคิซารุฟ้ากับเหวเลย <laughs> เฮ้ยระวังครับเคาน์เตอร์แห่ไปทีนี่เป็นไงหงายท้อง ตีธรรมดานี่กะ เอาจะไปไหนแชงดอทไปก็เรียบร้อยฟาดติด critical หมื่นหนึ่งโอ้โหโคตรแรงแล้วจบห้าครับ ผลงานของคิซารุล้วนๆครับโอ้โหเกมนี้ <laughs> กูกล้าพูดได้ไงวะเนี่ยกูโอ้โห อย่าไปเล่นนะครับรอปรับก่อนนะครับผมก็ร้อนวิชาอยากจะมา test ให้เพื่อนๆดู <laughs> มันก็อย่างที่เห็นนะครับโอ้โหคิซารุผมคิวไปสามนะครับ โอ้แม่งโหดเกินอ่ะ <laughs> โอเคไปดูในเกมต่อไปดีกว่าครับสำหรับฟูจิโทระนะนี่เป็นไงก็เดี๋ยวเหรียญก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูก่อนปรับนะครับมาครับเกมที่หนึ่ง ฟินๆนะครับจะเล่นตัวกันหนึ่งตาพอนะครับเพื่อจะได้ไม่ให้ทีมเดือดร้อนนะครับ <laughs> แค่นี้มันก็เดือดร้อนนะแต่เมื่อกี้ผมแบกชนะนะครับผมเอาไคโดติดมานะ ตอนนี้ผมก็เอาคิสรอติดมาเหมือนกัน เพื่อจะให้โดนด่าน้อยที่สุดนะครับโอเคเราเติมเกรดไปก่อนนะครับสายก็ฟูจิโทระนี่ถ้าปรับมานี่ค่อนข้างที่จะอึดนะครับแล้วก็ ถ้าโดนกลุ่มหมวกฟางตีอะเด้งเลือดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะครับ โดนหมัดยางยืดนี่น่าจะเด้งรัวๆนะครับโอ้โหหมัดปืนกลนี้นะเด้งปึ๊ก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 เลยนะอาชูราใส่เราคงเด้งเด้งยับยับนะครับ แรงโน้มถ่วงจื้อโอ้โหมังกร โดนมังกรกัดกินนะ <laughs> ตอนนี้ โอ้โหพูดมากไปหน่อยครับ กลับมาจุดเดิมเนี่ย <laughs> คงไม่ไปสู้กับมันแล้วก็เอานิกะ นำทัพไปครับโอ้โหนิกะกูนำทัพ <laughs> แตกไปแบบดอกเดียวครับโอ้โห เออไม่เป็นไรเว้ยเรียกอุกกาบาตมา ตีธรรมดาฟันสองฉับพอครับ อ้าวลงหัวแบบนี้แตกแล้วเรียบร้อย <laughs> ลงหัวก็แบบนี้โอ้โห <laughs> สุดยอดจริงๆโอ้โหนี่กะสู้คิงไม่ได้ครับแต่เราเก็บมันได้อะครับ ระดับพลเรือเอกครับไม่ต้องพูดครับ ดึงไปก่อนครับโอ้เชงคุส เออ <laughs> กูคิดไว้แล้วยังไงกูก็ดอทไม่พ้น ชืบดอทได้เว้ยเอาแล้วแองน้องทวมบักกันไปโอ้โห ไงท้อง ต้องสู้มันไม่ได้อยู่นานกว่านี้กูต้องแตกแน่ๆเลยแชงไอตัวเนี้ยอื้อตีไป นี่หักมุม อุกกาบาตอืม โอ้โหโดนโฮมรันปาดเข้าไปครับทิ้งระเบิดตึมโอ้โหแม่งกดอมตะก่อนโอ้โหแม่งเอ้ยมา ของขึ้นแล้ว <laughs> พลังแรงโน้มถ่วง บึ้งเลยโอ้โหสุดยอดครับเลือดไม่ลดครับ <laughs> ทิ้งอุกกาบาตก็ไปอีกทีนึงโอ้โหผมว่าผมพยายามจะเล่นให้มันเก่งๆอยู่นะดูดิเห็นไหมดอทอย่างแม่น โอ้โหลงหัวได้แค่ครึ่งหลอดนะทำอะไรไม่ได้นะต้องรอเขาปรับมานะ โอ้โหโดนบาดจรังครับ โอ้แต่ตกใจอยู่นะครับยังไม่ตายครับโอ้โห ถึกอะไรขนาดนี้ งั้นแต่ผมว่าถ้าน่าสนใจนะครับถ้าฟูจิวาระปรับมาเนี่ยผมไปอ่านเทรดมานะ ผมว่าเล่นได้แหละนะถ้าเจอกับพวกโซโลอะไรเงี้ยเนาะ นี่ยังไงท้องไม่ได้ <laughs> เพราะมันเด้งเลือดกับกลุ่มหมวกฟางอะ น่าจะแพ้นะครับตอนนี้ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับตัวพวกนี้ก็จะประมาณนี้ครับมัน เล่นไม่ไหวครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเอาคิสรอมาด้วยเด้โอ้ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับนะเอ้ยตัวเก่าที่ยังไม่ได้ปรับนะก็ เอามาเล่นให้ดูขำๆนะครับสักสองตัวนะตัวหนึ่งเกมพอนะครับก่อนที่จะโดนด่าไปมากกว่านี้ <laughs> แต่รับรองนะครับว่าผมเชื่อนะครับว่าการปรับใหม่ของพลเรือเอกทั้งสองตัวนี้น่าจะ โหดนะครับที่ผมไม่อ่านเทรดมานะคิซารุนี่โหดเลยนะครับ มีลด damage ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับตีแรงขึ้นเอ้ยเพิ่มสร้างความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างที่จะ ดีอะครับผมว่าแล้วก็ skill ก็ ออกไวด้วยแอนิเมชันนะเดี๋ยวต้องรอดูวันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับกับสองตัวนี้ น่าจะโหดเลยแหละผมว่านะ โอเคงั้นผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ